แล้วก็ไปจบ
ตื่นเต้นกันใหญ่
ที่นิวยอร์กอเมริกาปริญญาโทใช่ไหม
<laughs> พรรคส้ม เอ่อ ประกาศยกมือให้นาอนุทินเป็นนายก
ประสบการณ์ทำงานคณะธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างไร
เออ
และจิตอาสาก็เป็นนักบินจิตอาสาหัวใจเจ็ดปี
แล้วก็ ฝั่งที่ตื่นเต้นที่แบบโจมตีก็จะเป็นฝั่งที่
ช่วยรับห่วงหัวใจเนี่ย
เอ่อ
แล้วก็การเมืองดูหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
รัฐบาลเพื่อไทยนะ <laughs> เพราะ
ท่านผู้ชม นี่
เพราะว่าตัวเองจะหมดอำนาจแล้วพวกที่เคยอยู่กับโต๊ะตัวเอง
แนวทิศทางการเมืองไล่เลย ตั้งแต่เลือกยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสนับสนุนแนวคิดยกระดับสู่การปรองดอง
ก็จะย้ายไปอยู่กับฝั่งอนุทินนะเนาะ แต่มาพานพรรคส้มที่ยกมือให้อนุทินเป็นนายก
ยึดมั่นการทำงานด้วยแนวทางพูดแล้วทำ
แต่ก่อนนี้ก็ชอบอ้างบอกว่าเอ่อส้มไม่
นี่ยกเป็นตัวอย่าง
มีแนวคิดลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจให้ประชาชนเพื่อให้ปากท้องของประชาชนดีขึ้น
ยอม เอ่อไม่ยอมอะไรนะ ไม่ยอม หนึ่งสองโทษส้ม
คุณธนกรวังบุญคงชนะ
เออไม่ยอมหนึ่งสอง
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค
เออเอาหนึ่งสองไปที่ตั้งอะไรเงี้ย
รวมไทยสร้างชาติจะเป็นหนึ่งในกลุ่มสิบหก
อนุทินก็เคยพูดไว้อะไรเงี้ยว่าจะไม่
และคนนี้ ถ้าถามว่าใครใกล้ชิดลุงตู่ที่สุดก็เป็นคนหนึ่งนะ
ร่วม มือกับพรรคส้มอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งสองอะไรเงี้ย
ลุงตู่ก็คือพลเอกประยุทธ์
แต่อนุทินมันก็แบบเออ
คุณธนกรเมื่อวานนี้พูดถึงประเด็น
มันก็ไม่เอาหนึ่งสองมาพูดแล้วเนาะ
เรื่อง
เพราะว่าหนึ่งสองมันก็
พรรคเพื่อไทยโดยคุณภูมิธรรมพยายามจะยุบสภา
ตัดสินโดย ศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าห้ามเอามาเป็น
และถูกตีกลับ
เอ่อ
คุณธนกรบอกเลย
เอามาเป็นนโยบาย แล้วก็ยุบพรรคไปแล้วตัดสินยุบพรรคไปแล้ว
นายภูมิธรรมกับรัฐบาล ต้องเรียกออกมาชี้แจงให้ชัดเจน
ส่วนเรื่องสี่สิบสี่ สสของพรรคส้มที่ว่าโดน
เพื่อไม่เกิดผลกระทบที่มหาชนไม่เหมาะสม
เอ่อ
กระบวนการต่างๆรัฐบาลต้องตระหนักและรอบคอบที่สุด
ลงชื่อไปแก้ไข เอ่อ หนึ่งสองนี้มันก็ก่อนที่จะศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะว่า
ถ้าสุ่มเสี่ยงหรือแย้ง ต่อรัฐธรรมนูญ ไม่ควรทำ
ซึ่งหากขัดต่อรัฐธรรมนูญจริงคุณภูมิธรรมกับรัฐบาลต้องรับผิดชอบ
ห้ามเอาเป็นนโยบายหาเสียงอะไรเงี้ย เออมันจะแบบซอกก่อนมาทำลาย
นี่ ก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็หมายถึง
ใช่ไหมเพราะว่าเออเดี๋ยวมาพูดบนเวทีแล้วแบบไปกระทบกระเทือนกษัตริย์อะไรเงี้ยประมาณนั้น
ถ้าขัดต่อรัฐธรรมนูญ หรือขัดต่อกฎหมาย นายภูมิธรรมกับรัฐบาลต้องรับผิดชอบ
มันก็ไม่น่าจะแบบว่าเออเกี่ยวข้องกับเออ
แล้วก็เรียกร้อง
คดี เอ่อ
ว่า
อาชญากรรม คดีโกงคอร์รัปชันใช่ไหม
อย่าหัวเราะ อำนาจอย่ายื้อเวลาทำให้ประเทศไทยเสียหาย
อืมมันเป็นคดีการเมืองชัดๆ แต่ว่าเออทำไมพรรคส้มถึง
ในเวลาต่อมาสิบนาฬิกาช่วงหน้าการไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณภูมิธรรม
เอ่อทำไมเอ่อมีคนสงสัยว่าทำไมพรรคส้มถึงไม่
ของคุณสุรทินชี้แจงข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่เป็นรัฐบาล เอง เพราะมีเสียงเยอะแยะอะไรเงี้ย
ของคุณสุภชัยใจสมุทรภูมิใจไทยข้อหา
ก็พรรคส้มคือจะเป็นรัฐบาลได้ไงเพราะว่าเป็นรัฐบาลแต่ไม่มี
หนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็เกิดประเด็นร้อนขึ้นมา และธนาคารที่สนับสนุนพรรคประชาชนเองก็ตั้งคำถาม
เอ่อหัวหน้าคดีนายก เพราะถูกยุบพรรคตัดสิทธิ์พิธาถูกยุบพรรคตัดสิทธิ์ไปแล้ว
เดี๋ยวกลับมาตรงนั้น ผมจะปิดท้าย อันนี้คลิปมา
เพราะนโยบาย
เอาเป็นว่าที่นายกคนที่สามสิบสอง
หนึ่งหนึ่งสอง ที่ว่า เอ่อ
ว่าที่รัฐมนตรีหรือเปล่า
จะเอาไปแก้ในสภาเพราะว่านโยบาย
ธนกรวังบุญคงชนะ
หนึ่งสองนี่มีมาตั้งแต่รัฐบาลเพื่อไทย
ไปดูนะครับแล้วปิดเบรกกัน เพราะคุณอนุทินในชีวิตส่วนตัว
มีการลงชื่อแก้ไข
มีความบันเทิง
รัฐธรรม เอ่อ แก้ไขมหนึ่งสอง
เราปิดท้ายด้วยคลิปนี้ท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวกลับมา
มาตั้งแต่รัฐบาลเพื่อไทยเอ่อ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ คนเสื้อแดงอะไรเงี้ย มันก็มีคอ คอป คณะกรรมการปรองดองที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ เป็นคนตั้งมา แล้วก็มีข้อเสนอข้อนึงว่าให้แก้ไข หนึ่งสอง อะไรเงี้ย แต่ว่าเพื่อไทยก็ไม่ทำ ไม่สนใจนำพา แต่ก็มี เอ่อ คอรกที่เป็นคณะนิติราษฎร์ออกมา เอ่อ รณรงค์แก้ไข หนึ่งสอง ใช่ไหม แล้วก็ไม่เคยมีความผิด ไม่เคยมีใครโดนจับ ไม่มีเคยมีคณะกรรมการไหน องค์กรไหนที่ว่า เอ่อ ตั้งมาเพื่อที่แบบให้ประชาชนลงชื่อ เอ่อแก้ไขมหนึ่งสองแล้วถูกจับแล้วก็โดนดำเนินคดีโดนฟ้องร้อง โดนไปฟ้องศาลว่าเป็นพวกที่ทำลายความมั่นคงของประเทศ อ่าแล้วใครจะรู้พอพรรคเอ่อพรรคก้าวไกลมา มีเด็กๆนักศึกษา อืมมีเด็กนักศึกษาเออแบบว่ามามายื่นให้แบบลงว่าเออแก้ไขหรือ หรือเขียนใหม่เอ่อมหนึ่งสอง จะทำไหมอะไรเงี้ยเออพิธาก็บอกว่าเออก็ต้องไปทำในสภาอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม แล้ว โดน โดนความมั่นคงเป็นภัยความมั่นคงได้ยังไงเพราะว่ามหนึ่งสองมันมันมีการแก้ไข เขียนใหม่โดยการตั้งโต๊ะลงชื่อให้ประชาชนแบบยื่นยื่นกฎหมายแก้ไขมหนึ่งสอง แต่พวกนั้นไม่เคยถูกจับหน่วยงานนั้นองค์กรนั้นไม่เคยถูกจับ ใช่ไหมเออแค่นั้นแหละแล้วตอนนี้เออ ที่มาถึงช่วงนี้ได้ที่เออ พรรคประชาชนต้องเลือก ระหว่างเพื่อไทยกับเอ่อภูมิใจไทยนี่มันถึงนี้ได้ก็เพราะใครก็เพราะพรรคเพื่อไทยใช่ไหมพรรคเพื่อไทยไม่ยอมยุบสภาตั้งแต่แรก เออ เพราะว่า เอออิงก็หวังจะรอดคดีใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่รอด ก็ไม่รอดก็เลยเออ ก็เลยต้องมาถึงจุดนี้อืม ก็เลยต้องให้เหมือนแบบว่า มายัดเยียดความรับผิดชอบให้พรรคประชาชน เออหาทางออกเพราะว่าประเทศไทยไม่เคยมีที่แบบนายกอ่ะเออโดนดำเนินคดีตัดสิทธิ์ยุบพรรคอะไรเงี้ย ต้องมีคนมารับผิดชอบ เออ การเลือกยกมือเลือกนายกใช่ไหมอืมอย่างแบบเออ แต่มาคีคนจะมาพูดว่าเออ พรรคประชาชนต้องรับผิดชอบในการยกมือเลือกอนุทินเป็นนายกใช่ไหมอืม ก็ไม่เคยมีประวัติศาสตร์ว่าใครต้องมารับผิดชอบในการยกมือเลือกนายกถ้านายกและครม.คณะรัฐมนตรีทำอะไรผิดพลาดหรือมีคดีอะไรก็ไม่เคยมีจะต้องมีคนที่แบบมาต้องรับผิดชอบ เหมือนประยุทธ์แต่เนาะที่ทำรัฐประหารมาเป็นหน้าคสชแล้วทูลเกล้าไปให้กษัตริย์โปรดเกล้าแต่งตั้งมาเป็นนายกของคสชนะสมัยคสช ออกคำสั่งมสี่สิบสี่อะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่เห็นต้องมีใครรับผิดชอบป่ะเออคือไอ้คนที่ยื่นไปก็เป็นอะไรนะสนชที่ไอ้คณะ รัฐประหารประยุทธ์มันตั้งอ่ะเออ ก็โปรดเกล้าประยุทธ์ไปเป็นนายกคสช สมัยก่อนการเลือกตั้งปีหกสองแล้วที่มันแต่งตั้งคนมาเขียนรัฐธรรมนูญหกสิบอะไรเงี้ยทำทุกอย่างประยุทธ์ออกคำสั่งมสี่ทุกอย่างไม่มีความผิด ใช่ไหม เออ แล้วทำไมพรรคประชาชนต้องมารับผิดชอบ กับการกระทำที่เพื่อไทย ทำ ทิ้ง เอ่อ ทิ้งไอ้นี่ระเบิดเอาไว้ ให้พรรคประชาชนตัดสินจนวินาทีสุดท้ายทำไมไม่ยุบพรรคตั้งแต่แรกหรือก่อนที่ จะมาบอกว่าต้องรอให้พรรคประชาชนยกมือให้โหวตให้นายก เอ่อ ให้หนูเป็นนายกก่อนถึงจะ ยื่นยุบพรรค แต่พอเขา เอ่อ พรรคประชาชนยื่น เอ่อ เวอร์มาออกมาบอกว่าจะให้ เอ่อ อนุทินเป็นนายกนี่รีบมาบอกเลยว่ายื่นยุบพรรคอยู่ ดูเหลี่ยม ดูเหลี่ยม ใช่ไหม แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เออ ก็บอก เอ้ย คน เออ พออนุทินจะได้เป็นนักการ เอ้ย เป็น เป็นนายกแล้วก็จะมีบอก เอ้ย เดี๋ยวกัญชามาบ้างละ เดี๋ยว เออ เออ กัญชา กัญชามาบ้าง กัญชาขายเกลื่อน กระท่อมขายเกลื่อน มอมเมาเยาวชน ยาเสพติดเยอะแยะ โอ้โห แบบคนที่มันก็ยังไม่ได้เป็นนายกยังไม่ได้
สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับร่วมเปิดรายการกับผมเป็นต้นไว้เหมือนเช่นเคยผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเช้านี้
บริหารงานยังไม่ได้แต่งตั้งใครมา เป็นรัฐมนตรีเนาะอืม
ดิฉันแจ็คแก้วค่ะวันนี้สี่ประเด็นจะมอบให้คุณผู้ชมห้าท่านนะคะเป็นเสื้อที่สนับสนุนโดย
มันก็เป็นโลกันไปก่อนแล้ว แบบคือมาโจมตีแล้วก็บอกพรรคประชาชนต้องรับผิดชอบนู่นนี่อะไรเงี้ยการกระทำของเอ่ออนุทินอะไรเงี้ย
All New Mitsubishi X-Force เอ็กซ์ อีวี ค่ะ
หาว่าพรรคพรรคประชาชนไปร่วมมือจับมือกับพรรคอนุทิน
ให้ท่านผู้ชมวงเล็บความตรงนี้ All New Mitsubishi X-Force เอ็กซ์อี
พรรคหนูอะไรเงี้ย
วี
มันไม่ใช่ไงเขาไม่ได้จับมือไม่ได้เป็นรัฐบาลแค่ยกมือให้เป็นนายกก็เหมือนกับตอนสวนะ
เออนึกไม่ออกง่ายๆนึกอย่างอื่นออกไป เอาเป็นว่าให้เรียกว่าหนู
ให้เรียกว่าหนู
ที่สวที่ประยุทธ์แต่งตั้งเนอะช่วยยกมือให้เออเศรษฐาของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเนอะ
วงเล็บว่าหนู
เพื่อที่จะผ่าวิกฤตไงที่แบบไม่รอไม่รอสิบเดือนแล้วนะ
เป็นเงื่อนไข อะไรจะเรียกได้เท่านั้นนะ
ใช่ป่ะ
พอโหวตนายกต้องเรียกนายกหนู
เออ คือแบบว่าก็รู้ว่าแหละไอ้คนที่แบบไม่เอาส้มไม่ชอบส้มไม่เลือกส้มแล้วอ่ะมึงจะรู้ได้ไงว่าคนที่มาพูดเนี่ยมันคือคนที่เลือกส้มจริงมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ให้วงเล็บว่าหนู เป็นเงื่อนไข ข้อความโปร่งใสเหมือนเช่นเคย และเราว่ากันต่อท่านผู้ชม
เออ
ประเด็นร้อนซึ่งเกิดขึ้นระหว่างวันก็คือนอกจากคุณอนุทินจะพูดถึงว่า
ก็ ก็ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่ากูเลือกส้มไงกูเป็นเออเป็นพรรคส้มสนับสนุนพรรคส้มนะเพราะว่า
ใครที่ไปทำอะไร ถ้ามันผิดรัฐธรรมนูญหรือผิดกฎหมายต้องรับผิดชอบด้วย
ก็เป็นพรรคใหม่ๆเนาะ
ถูกไหม
ตั้งโดยคนรุ่นใหม่แล้วก็ยังไม่มีคดีติดตัวนอกจากคดี
พร้อมด้วยสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวที่มีการยื่นยุบสภา
เอ่อที่
ก็ปรากฏว่าต่อมา
เอ่อ สี่สี่สส
คุณสุรทินพิจารณ์
เอ่อโดนนหนึ่งสองที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับคดีฉ้อโกงหรือคอร์รัปชันเลยเลย
หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ พร้อมด้วยนักกิจกรรมคุณไกรกรโพสุวรรณ
แค่เป็นลงชื่อแก้ไขกฎหมายในสภาเนาะ
เดินทางไปที่
อืมกฎเอ่อคือการ
ตำรวจกองปราบ แจ้งความดำเนินคดีคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ออกกฎหมายสภาไม่ว่ากัญชากระท่อมหรือว่า
รักษาการรัฐมนตรีในความผิดตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่ออกในสภาถ้ามีรัฐบาลไหนใหม่มามันก็แก้ไขได้อะเนาะ
คดียื่นทูลเกล้าเสนอเรื่องยุบสภา
นำมาแก้ไขได้ไม่ใช่แบบว่าเขียนกฎหมายออกกฎหมายอะไรแล้วมันจะอยู่ยั่งยืนยงไงใช่ปะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ที่น่าสนใจ คุณสุรทินเนี่ยระบุว่า
มันแก้ไขได้ไง
เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ต้องปกป้อง
คือก็รอดูตัวอนุทินดูว่าอนุทินจะทำตามที่พูดหรือเปล่า
เมื่อมีสิ่งที่ระคายเคืองต่อสถาบัน
คือจริงๆแล้วประเทศชาติประชาชนนี่มันโดนรัฐประหารมาสองครั้งแล้วติดแล้วก็ได้ใช้รัฐธรรมนูญ
เราก็ต้องแสดงความจงรักภักดีค่ะ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรก็กำลังจะมีการคัดเลือกนายกคนใหม่กำหนดเอาไว้วันศุกร์ที่
รัฐประหารมาสองฉบับติดแล้วมันก็ไม่ชิบหายไปวอดมาจนบัดเนี้ย
ห้า กันยายนนี้
ประเทศไทยก็แบบการมงการเมืองแม่งแบบ
และก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้
อืมชิบหายไววอดมา
สมาชิกผู้แทนเนี่ยมีความหวัง
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญห้าสิบ
ที่เรามาในวันนี้ก็เป็นความบริสุทธิ์ใจที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็ได้เพื่อไทยแล้วไปเป็นรัฐบาลเนาะฝ่ายประชาธิปไตยเนาะ
คุณสุรทินคือสสที่ร่วมสนับสนุนยกมือจะยกมือให้คุณอนุทิน
ก็ไม่ไม่มีหาอะไรดีขึ้นเลยใช่ปะ หกสิบนี่ก็ได้เพื่อไทยได้
ขณะที่คุณไกรกร ระบุ
เพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล
มา ทางด้านคุณสุรทินนี่ฟังเสียงดู
เอ่ อเอ่อได้ตอนแรกได้ยุทธก่อนมาเป็นรัฐบาลก็
ในว่าหลังจากที่
ก็มีเรื่องเอ่อ ทะเลาะทะเลาะกันเงี้ย
นายภูมิธรรม
เออ ก็แบบ
ซึ่งทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้นำเรื่องของพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปส่งยัง
ชิบหายไวายวอดอ่ะอืมคดงคดีอะไรก็มีเก่าๆก็แบบมีแยะไปนะ อย่างเพื่อไทยก็คดีเพียบภูมิใจไทยก็คดีเพียบ
สำนักพระราชวังแล้วหนังสือฉบับนั้นได้ถูก
ฝั่งภูมิใจไทยฝั่งเพื่อไทยก็มีแต่คนมีคดีเพียบเลยที่ไปอยู่ใช่ไหม
ส่งกลับมาที่ สำนักงาน เลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ฝั่งประยุทธ์ประเยอะอะไรเงี้ยก็มีคดีเพียบทั้งนั้นเลย
แต่ด้วยความที่พรรคเพื่อไทยและนายภูมิธรรมเวชยชัย
ก็ ส่วนใหญ่คนที่มีคดีก็แบบว่า
ยังไม่ยอมที่จะเคารพต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญรู้ทั้งรู้ว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้อำนาจ
เออ จะเป็นพวกที่แบบชอบย้ายข้างย้ายขั้วนะ ใครเป็น
ตามรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะยุบสภา
มีอำนาจหน่อยมันก็ไปอยู่ฝั่งนั้นนะ
กลับมีความพยายามที่จะเรียกประชุม
โอเคก็รอดูอนุทินเป็นนายกต่อไปว่าอนุทินจะทำได้หรือเปล่า จะทำดีกับเพื่อไทยหรือยังไง
คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะใหญ่
ก็ยังไงก็เพื่อไทยกับเอ่อพรรคเอ่อประชาชนเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็
โดย มีการทาบทาม ให้ท่านดรวิษณุเครืองาม
ช่วยกันแบบว่าเออถล่ม
และคณะมาทำหน้าที่
อนุทิน ใช่ไหมแต่ใครมาบอกว่าเอ้ยเพื่อไอ้พรรคประชาชนยกมือเลือกอนุทินแล้วพรรคประชาชนจะทำงานไม่เต็มที่หรือจะ
เพื่อจัดร่างราชกฤษฎีกา ยุบสภา ชุด ฉบับใหม่ในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะนำส่งสำนักพระราชวัง
เอ่อจะมาถล่มอนุทินเนี่ยก็รอดูต่อไปว่าพรรคประชาชนจะเป็นยังไงเนาะก็รอดูต่อไปแล้วเอ่อรอดูว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงจะแก้แค้น
ซึ่งผมถือว่าเรื่องนี้คือการกระทำที่ไม่บังควร เนื่องจากว่าเจตนารมณ์ของนายภูมิธรรมเวชยชัย
เอ่อจะจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเอ่อพรรคฝ่ายค้านไอ้พรรคฝ่ายรัฐบาลอนุทินยังไง
เป็นเจตนารมณ์ที่พยายามที่จะดึงองค์พระประมุขคือพระมหากษัตริย์มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
เราเป็นประชาชนก็รอดูต่อไปเนาะ โอเค